เกมแล้วครับพี่น้อง วิ่งมาดีๆครับผมตกหลุม <laughs> ไม่ทันได้ดิ้นเลยครับผมงานนี้ต้องใช้ แมคโครครับผม เอามาดัน นาแปลงนี้จำได้ครับผมมันเป็นร่องรถไถนะครับรถไถเคยจมนะครับ เพราะว่าทีมงานเราเนี่ยมาไถแปลงนี้แหละ รถดำวิ่งมายังไม่ทันได้ ดิ้นเลยครับผม ปรากฏว่ามิดล้อเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวใช้แมคโคร มาดันดูครับผม เดี๋ยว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  มามามา ไปโอ้ โอ้ยิงจมยิงจมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงจมลึกเลย โอ้ เอาดินออกก่อนเอาดินออกก่อนเจอได้เจ้าท่าน เจอดินสมองครับ
ได้ก็ได้นี่เลยนี่ได้ได้ก็เลย
ดิน นั่นแหละ ไปตรงนี้น้ำมันลอกไปแล้วครั้งหนึ่งไง โอ้ ไถมาเลยครับผม ร่องนี้วิ่งไม่ได้ครับเป็นร่องกลาง ร่องกระนารถไทยไปจูดพัง เอาเรื่องมากันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวดินออกก่อนครับ เอาให้น้ำหนักมันเบา คานหน้านี่ ไปกับดินแล้วครับ เอา ดูครับเอาดินออกแล้วเดี๋ยวให้แมคโครดัน เอา ไป โอ้ <laughs> ร่องกลางนี่ไปไม่ได้เลย มันเคยจมแล้วรถไถอ่ะ เนี่ยรถไถมาไถนาเนี่ยจม ดูดิ มิดเลย บาราจรอนเต้ พระไม่โคมบาราจรอนเต้ <coughs> แล้วแต่ใจสบาน โอ้ยเตะรถคันนี้แค่ คันนี้คันนี้โอ้ยเตะคันรึง วิ่งวิ่งฝั่งนี้ได้ฝั่งนู้นวิ่งไม่ได้หรอก <coughs> อืมเส้นเนี่ยแข็ง ดินน่วมครับดินน่วม ไปไปเดี๋ยวรถไถดันเอง บางทีมาได้จะได้ถึงเนี่ยกันจ้ะ ตาตาไปเจียไปเจียตากะละกะละพอ
ได้แต่ปั๊ม
เออ ต้องใส่เยอะมากหรอก
ไอ้พุ่มเรา
<coughs> นั่นแหละ อ่ะ โอ้โห ทีมงานเรา ไม่หมูแล้วไม่หมูแล้วนะครับ เอาโอเคครับผมลุยงานต่อครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมช็อตเด็ดนะครับผม แหม เอาคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับติดตามคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ